ไก่วรายุฑส่งแฟนเด็ก คิมยูมิน กลับเกาหลีแล้วเปิดคำพูดซึ้ง รู้เลยว่ารักกันมาก หลังจากที่เปิดตัวในสถานะคนรู้ใจแบบหวานฉ่ำจนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กกลายเป็นสีชมพูท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีทั้งจากเพื่อนๆและแฟนคลับที่ทราบข่าว ล่าสุด บนอินสตาแกรม เค ไอ วี เอ ไอ วาย ยู ที เอช ของผู้จัดละครซุปตาไก่วรายุฑก็ได้เผยภาพถ่ายโมเมนต์แอบเศร้าเบาๆ เมื่อแฟนหนุ่มรุ่นน้องดีกรีนายแบบคิมยูมินต้องเดินทางกลางไปยังบ้านเกิดประเทศเกาหลี โดยที่ภาพถ่ายดังกล่าวเป็นช็อตที่ทั้งคู่ยืนมองตาหวานซึ่งพร้อมกับยืนยันความหวานด้วยการทำท่าสัญลักษณ์รูปหัวใจดวงโต การันตีรักมั่นแม้จะต้องห่างกันไปไกล อีกทั้งไก่วรายุฑยังได้แคปชั่นบอกเล่าความรู้สึกและคำพูดน่ารักของหวานใจรุ่นน้องแนบมากับโพสต์นี้ด้วยว่า คืนนี้มาส่งยูมินกลับเกาหลี แปด วันผ่านไปไวคิดถึงก็ไปหาเกาหลีก็เหมือนแค่ปากซอยยูมินบอกไว้ ซึ่งทำเอาแฟนๆที่ติดตามเรื่องราวความรักของทั้งคู่ต่างก็รู้สึกใจฟูกันแบบสุดๆ แถมยังปักหมุดรอชมโมเมนต์น่ารักๆในวันที่ไก่วรายุฑเดินทางไปหาคิมยูมินอีกด้วย